เอาเรื่องเรื่องที่สาม ก็คือเรื่องวันนาโลหะชาดกก็เรื่องหมาจิ้งจอก ความเป็นมา เรื่องเบื้องต้น อันเป็นมาเป็นเหตุให้ให้พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้ ตรัสชาดกเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ว่าในสมัยหนึ่งนี่พระเจ้า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัด พระเชตวันกรุงสาวัตถี เมืองหลวงของแคว้นโกศลพระอัครสาวกทั้งสองพระองค์ ซึ่งได้แก่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้กราบทูลลาพระพุทธเจ้าเพื่อไปจำพรรษาอยู่ในวัดป่าทางชายแดน ที่เป็นวัดป่าประจำหมู่บ้านทางชายแดน แห่งหนึ่งได้มีบุรุษกินเดน บุรุษกินเดนเอาใครรู้จักคำว่าบุรุษกินเดนบ้าง ที่กินที่กินของเหลือเขาเรียกว่าบุรุษกินเดน ผู้เดินคอยรักษาปฏิบัติรับใช้พระอัครสาวกทั้งสอง ในฐานะ ลูกศิษย์หรือสังกรีวัตร <laughs> นี่ครับคำว่าสังกรีวัตรนี่ก็หมายถึงว่าลูกศิษย์ เมื่อบุรุษ กินเดนได้อาศัยอยู่กับพระอัครสาวกทั้งสองนั้นแล้ว ก็ได้หาโอกาสพูดยุยงให้ท่านทั้งสองแตกแยกกัน โอ้โหจะทำสังฆเภทเลยนะ จะทำสังฆเภทคำว่าทำสังฆเภททำให้สงฆ์แตกกันนี่เป็นกรรมหนักนะ เขาเรียกว่าเป็นกรรมหนักห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเลยแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จากนั้นพระอัครสาวกทั้งสอง จึงให้บุรุษจินเดนนั้นออกจากวัดไป เมื่อออกพรรษาแล้วพระอัครสาวก เดินทางกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันกรุงสาวัตถี และได้กราบทูลเรื่องราวบุรุษกินเดนให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเรื่องอย่างนี้เคยมีมาในอดีตชาติแล้วพระพุทธเจ้าตรัสแบบนี้แล้ว จึงได้ ตรัสวรรณาโลหะชาดกซึ่งมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ว่า เอาฟังนะ ที่ป่าแห่งหนึ่งมีพญา มีพญาสัตว์สองตัว อ่า พญาพญาสัตว์สองตัวก็หมายถึงว่าพญาราชสีห์พญาเสืออย่างนี้เป็นต้นนะ อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งเดียวกัน พญาสัตว์สองตัวคือพญาราชสีห์ กับพญาสัตว์อีกตัวหนึ่งก็คือพญาเสือโคร่ง ใครเอาใครรู้จักบ้างคำว่าพระพระพญาสัตว์แปลว่าอะไรพญาสัตว์ก็คือหมายถึงว่าเป็นใหญ่ในสัตว์เออ สัตว์ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาก พระพญาสัตว์ทั้งสองนี่ทั้งพญาราชสีห์กับพญาเสือโคร่งนี่เป็นเพื่อนรักกันมาก ไปไหนมามาไหนเนี่ยมักจะออกไปล่าสัตว์กินด้วยกันเสมอ ต่อมา หมาจิ้งจอกก็คือสุนัขจิ้งจอก ตัวหนึ่งได้หมอบหมอบคันคาน เอาใครใครใครคิดถึงมโนภาพคำว่าหมอบหมอบคันคานเนี่ยลองทำนะเถอะ หมอบหมอบคันคานก็มาขออาศัยรับใช้พญา พญาสัตว์ทั้งสุทั้งสอง ด้วยหวังจะกิน เศษเนื้อ เดนโดยไม่ต้องลำบาก หาด้วยตนเองซึ่งพญาสัตว์ทั้งสองก็ยินดีให้อยู่รับใช้ หมาสุนัขจิ้งจอกได้กินเนื้อที่ ที่เหลือจากพญาสัตว์ทั้งสองก็สุขสบาย แต่ด้วยจิตเห็นไหม นี่เขาบอกว่ากินบนเรือนขี้รกบนหลังคา อ่า แต่ด้วยจิตที่คิดไม่ดี ขนาดเขาให้อาศัยก็อยากจะทำลายเขาอ่า มันก็นึกอยากกินพญาสัตว์ทั้งสองโอ้โห
ก็เหมือนได้หน้าลืมหลัง
เออบ้างด้วยเห็นว่าเนื้อสัตว์สารพัดที่เคยกินมาแล้ว
ไม่อร่อย
แต่อยากกินเนื้อราชสีห์บ้างนะทีนี้อยากกินเนื้อราชสีห์กับเสือโคร่งบ้าง เท่านั้นยังไม่มีโอกาสได้ลิ้มลอง มันนึกว่าเนื้อของพญาสัตว์ ทั้งสองคงจะน่าอร่อยน่าน่าดูว่า วันหนึ่งมันก็เข้าเข้าไปหาพญาราชสีห์ แล้วพูดใส่ ใส่ความว่า นายครับ เออ นาย เสือโคร่ง พูดถึงนายว่าสีหน้าลักษณะท่าทางกำลัง และมีความกล้าหาญของเจ้านายไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของนายเสือโคร่งว่าพูดใส่ความ พญาราชสีห์กล่าวว่าไปเถิดเจ้าข้าไม่เชื่อชี้หน้าคนอย่างเจ้าหรอก เห็นไหมคนที่มีสมาธิดีคนที่มีจิตใจ ที่เชื่อมั่นในตัวเพื่อนคนที่ไม่ขายเพื่อน อ่านิทานเรื่องนี้ สอนให้เราได้รู้จักในหลายๆเรื่องนะ เสือโคร่ง เพื่อนข้าจะพูดอย่างนี้ คันหมาจิ้งจอกได้โอกาสเข้าไปปฏิบัติพญาเสือโคร่งก็พูดยุยงใส่ร้ายพญาราชสีห์ฟังข้างโน้นแล้วมาบอกกับฝ่ายข้างนี้ไม่ดีฟังข้างนี้แล้วไปฝ่ายฝ่ายข้างโน้นไม่ดีเพื่อจะทำลายชนทั้งสองให้แตกสามัคคีกันนี่ก็เป็นบาปนะนักเรียนอย่าทำนะ เราต้องมีความสามัคคีใส่ร้ายพญาราชสีห์ให้พญา เสือโคร่ง พญาเสือ ฟังพญาเสือโคร่ง จึงนำความดังกล่าวมาเล่าให้พญาราชสีห์ฟัง อย่าง เชื่อ ไม่เชื่อครึ่งหนึ่งก็ว่าฟังหูไว้หู และพญาราชสีห์ก็ได้เตือนสติพญาเสือโคร่งโดยกล่าวว่าคนที่เชื่อผู้อื่น มากกว่ามิตรของตนจะทำให้เสียมิตร จำไว้นะ ถ้าเราคบเพื่อน เราอย่าไปเป็นคนหูเบา เราต้องฟังหูบ้างไว้หูบ้างเพราะว่าจะทำให้จะ เพราะว่าเราจะทำให้เรา เสียเพื่อน เมื่อ เมื่อได้ฟังพญาราชสีห์พูดถึงคุณแห่งมิตร จบแล้วพญาเสือก็กล่าวโทษ พญาราชสีห์ก็เกิดยินดียกโทษให้แก่พญาเสือ เจ้าสุนัขจิ้งจอกยุยงเมื่อเห็นว่าเรื่องผิดแผนเช่นนี้ก็ไม่อาจอาศัยอยู่กับพญาทั้งสอง ต่อไปได้อีก มันเสียหน้า แล้วอายยิ่งนัก จนหลบหนีเข้าป่า ลูกขาเทวดาตน ลูกขาเทวดาตนหนึ่งที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ เห็นประพฤติเห็นความประพฤติดังกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเออเห็นประพฤติ ที่ดีงามของ มิตรสหายทั้งสองก็คือพญา ราชสีห์กับพญาเสือ ก็ชื่นชมยินดีน้ำใจพญาสัตว์ทั้งสอง นี่ก็คือพระพุทธเจ้าตรัส พระพุทธเจ้าทรงตรัสชาดกเรื่องนี้จบลงทรงอธิบายว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นกลับชาติมาเป็นมนุษย์กินเดน พญา